สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์2026ชาวราศีพิจิกวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีพิจิกนะคะก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเราผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยพลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะเด่เงหนุ่เรื่องราวดีๆคนรักดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอันดับแรกนะก็ขอสวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ เรามาดูกันว่าว i สต o m อร์โนะคะจะบอกทิศทางพลังงานอะไรให้กับชาวราศีพิจิกหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนกุมภาเนะียมาแล้วโอ้โ oh. ห no place like home ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านนะคะคุณจะพบเจอความรักที่อบอุ่นเหมือนบ้าน คนที่จะเป็นบ้านของใจนะคะอยู่ด้วยกันแล้วก็อบอุ่นจริงใจนะสัญญาณพลังงานของครอบครัวคนรอบข้างรอบตัวที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นความสามัคคีนะคะพลังงานความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวนะสัญญาณดีมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกหรือว่าผู้ที่มีลักนาตรงกับราศีพิจิกนะได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะสัญญาณนะคะมีเดอะสตาร์นะคะมีสัญญาณของเก้าเหรียญเก้าหมายเท้านะคะเดอะเมจิกเชียนแล้วก็เดอะทาเวอร์ สัญญาณของคุณนะเป็นสัญญาณของคนที่แบบหล่อสวยแล้วรวยมากนะคะมีสเสน่ห์ป๊อปปูล่านะคะเป็นเดอะสตาร์เลยชาวราศีพิจิกมีคนแอบปลื้มคุณเยอะเลยนะ,ะถามว่าเรื่องของความรักคุณจะเลือกใครคุณจะเลือกคนที่สามารถทำให้คุณมั่นใจว่าเขาอะมีความจริงใจมีความรักให้เราอย่างแท้จริงนะคะ เลือกคนที่จะสู้เพื่อความรักไปด้วยกันคุณพร้อมที่จะลุยเพื่อความรักทำทุกอย่างเพื่อความรักนะคะมีเรื่องของพันธสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะอาจจะเป็นคนรอบข้างรอบตัวเราก็ได้นะอะไรที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญานะคะสิ่งนั้นจะมีภารกิจบางอย่างที่คุณ จะต้องทำหรือว่าลงมือปฏิบัติหรือทำอะไรบางอย่างให้คำสัญญาณน,นา้าสำเร็จได้นะคะมีเกณฑ์สัญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุ้มครองคุณเนี่ยคุณอาจจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรไว้ก็ได้นะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับพรน,นั้นคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะมีเกณฑ์สัญญาณที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตแบบที่ฉับพลันทันทีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้สร้างชีวิตใหม่สร้างสิ่งใหม่นะพลังงานของตัวคุณนะคะมีพลังบุญพลังของความมีเสน่ห์ความมีออร่าสดใสเนาะสิ่งนั้นจะทำให้คุณเนี่ยมองไปอย่างทิศทางที่ดีขึ้นมันเหมือนเป็นพลังงานที่จะขับเคลื่อนให้ชีวิตเราไปในทิศทางที่สว่างสดใสนั่นเองอะไรที่คุณได้พบเจอนะคะคุณจะเอาอยู่คุณจะสร้างใหม่ คุณจะสร้างสิ่งใหม่ที่ดีงามนะคะว้าวทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภานะมาแล้วสัญญาณ The World นะคะว้าวสัญญาณของ7ดไม้เท้าแล้วก็6ดาบมีเกณฑ์การเดินทางขึ้นมาเด่นมากเลยนะคะสัญญาณการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล สัญญาณการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะการพัฒนาตัวเองของคุณจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่นะ,ะถ้าได้เดินทางด้วยจะยิ่งสำเร็จหากไม่ใช่การเดินทางนะคะการติดต่อประสานงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างที่ต่างภาษาจะยิ่งดีนะคะนำความสำเร็จมาให้เป็นความร่วมมือต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณในเรื่องความรักเป็นไปได้ที่จะพบเจอคู่ผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์เว็บเดทที่น่าเชื่อถือจากการเดินทางนะคะจากการสื่อสารเดินทางมีพลังงานของการไหลมาบรรจบกันนะว,ว้าวสัญญาณดีมากเลยนะคะมีทั้ง The World The Star และพลังงานจัก,กรวาลเริ่มขับเคลื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณคู่ของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงมาแล้วโอ้โหเดอะทาวเวอร์ขึ้นเหมือนกันเลยนะคะสัญญาณราชาถ้วยแล้วก็สัญญาณห้าหมายเท้าโอ้โหคนคนนี้รักใครรักจริงนะคะรอคอยความรักคนรักสัญญาณการสื่อสาร ผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์เขาคนนี้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คุณมั่นใจอ่ะมันเป็นเรื่องของการแข่งขันอาจจะมีคนหลายคนที่เข้ามาพร้อมๆกันเข้ามาทําความรู้จักนะคะทักทายนะคนคนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองหรือต้องแข่งขันว่าเขารักคุณจริงๆเขาต้องพิสูจน์ให้เห็นนะยิ่งถ้าเป็นคนไกลนะคะต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อายุช่วงวัยแตกต่างกันนะคะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขารักคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดกระทันหันฉับพลันทันทีนะคะเกิดขึ้นทั้งฝั่งคุณและเขาเลยแสดงว่าจะมีสถานการณ์ที่คุณทั้งคู่ต้องมีการสร้างใหม่เริ่มต้นใหม่สร้างใหม่สร้างสิ่งใหม่ด้วยกันว้าว คนคนนี้อีกอย่างหนึ่งอาจจะรอเรื่องเอกสารการเดินทางอยู่ก็ได้นะคะเรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีพิจิกกันนะเขาขยายสัญญาณคู่ของคุณนะคะสิบไม้เท้าต้องอึดถึกลุยนะคะคนคนนี้อาจจะคลั่งงานบ้างงานบ้างนะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะคะมีความสามารถโอ้โหเป็น The e m p r e s s ด้วยเขาจะเป็นคนที่คุณรักมากๆเป็นบุคคลอันเป็นที่รัก The e m p r e s s แล้วที่สำคัญเขาพร้อมที่จะแต่งงานก็พร้อมที่จะครองคู่กันเนี่ยโอ้โหรอคอยความรักนะคะสี่ถ้วย คนคนนี้รอคอยการพบเจอความรักคนรักโอ้โหสัญญาณเด็กถ้วยนะคะเป็นคนที่มองหารักที่โรแมนติกนะคะคุกกี้หวานแหววชอบอะไรที่แบบแบบประมาณว่าตังเงวตังเงวกันนะเป็นความรักที่หวานแหววนะคะ โอ้โห oh, สัญญาณสี่ไม้เท้าถ้าหากว่าเขาคนนี้นะยังไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนเขาก็ต้องเคยมีคู่มาก่อนนะคะแล้วมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเรียนรู้เรื่องของความรักมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องรอคอยรอจังหวะเวลานะคะอาจจะมีเหตุการณ์ในอดีตบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาก็ได้นะคะเขาต้องเรียนรู้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ชีวิตก้าวต่อไปได้อีกสัญญาณหนึ่งคือเขาอาจจะมีแนวคิดเรื่องของการแต่งงานนะคะเขาอาจจะมีสเปคเรื่องของการแต่งงานนะคะคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ควรที่จะแบบแฮปปี้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยมีความสุขร่วมกันนะคะคนคนนี้พยายามที่จะสร้างครอบครัวหรือว่ามีชีวิตคู่ที่มีความสุขอะ่ะดังนั้น มันต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเองมันต้องผ่านการเรียนรู้แล้วก็ปรับจูนกันระหว่างคนสองคนนะว่าเป้าหมายในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะโอ้โหใช่เลยเขาอยากเริ่มต้นความรักที่จริงจังเริ่มต้นชีวิตที่เหมือนวางรากฐานนที่มั่นคงนะคะมีตาที่สามด้วยนะคะแสดงว่า เขาใช้เซนส์ความรู้สึกพอสมควรในการที่จะทำตามสิ่งที่เขาตั้งใจสัญญาณ3ามเหรียญชอบที่จะใช้เวลากับคนรักใช้เวลากับครอบครัวนะคะยิ่งถ้ามีคนรักเนี้ยไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาจะชอบมากเลยนะคะสัญญาณ8ดเหรียญจะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจขยันนะคะคนคนนี้ เขาขยันที่จะทําให้ชีวิตคู่ชีวิตรักหรือว่าชีวิตที่ตัวเองวางแผนไว้มั่นคงขึ้นนะคะมีความสม่ําเสมออะไรเงี้ยโอ้โหราชาเรียนมั่งคั่งร่ํารวยต้องการที่จะสร้างชีวิตให้มั่งคั่งร่ํารวยนะคะโอ้สัญญาณสองดาบ อะไรบางอย่างทำให้เขาต้องตัดสินใจเขาต้องผ่านการตัดสินใจที่ชัดเจนในเรื่องความรักแล้วก็ทิศทางของชีวิตนะคะถ้าหากว่ามีความรักเหมือนมันจะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเขาต้องตัดสินใจแล้วก็รู้วิธีที่จะบริหารจัดการให้ทุกอย่างมันราบรื่นแฮปปี้ทุกฝ่ายอะไรเงี้ยนะ สัญญาของเขาเหมือนต้องมีการตัดสินใจในเรื่องความรักแล้วก็เส้นทางชีวิตนะคะยังไงก็ตามคนคนนี้ก็จะพยายามอย่างมากแหละเพื่อทําให้ความรักที่เขาต้องการนประสบความสําเร็จอาจจะต้องการกําลังใจอย่างมากจากคุณด้วยก็ได้ถ้าเกิดว่าคบกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีพิจิกและความสัมพันธ์นะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วสัญญาณราชาดาบนะคะแดาบแล้วก็หเหรียญโอ้โหเป็นช่วงที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจอย่างดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถ้าหากคบกันอยู่ในความสัมพันธ์น่าจะเป็นช่วงที่ มีความท้าทายอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณเหมือนร่วมมือกันแล้วก็ก้าวข้ามสิ่งนั้นไปด้วยกันนะ่ะพลังงานของราชาดาบคือต้องมุ่งมั่นไม่ท้อแท้นะคะไม่ยอมแพ้นะต้องสู้ไปด้วยกันในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างแล้วก็มีเหตุการณ์เข้ามาท้าทายเป็นเรื่องการเงินก็นได้เป็นเรื่องของ เรื่องของเรื่องราวในชีวิตของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสัญญาณคือขอให้ร่วมมือร่วมใจกันนะแล้วจะก้าวข้ามทุกอย่างไปด้วยกันได้นะคะเพราะว่ามีสถานการณ์เข้ามาที่จะต้องมีการสร้างใหม่ต้องมีการปรับสมดุลชีวิตบางอย่างนะคะถ้าหากเป็นคนโสดน่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้พบเจอความท้าทายอะไรบางอย่าง ที่จะทําให้คุณได้กลับมามองเป้าหมายชีวิตของคุณแบบที่จริงจังมากขึ้นนะคะเหมือนเรา stay f o c u s อะคือมองเป้าหมายแล้วก็พุ่งไปยังสิ่งนั้นด้วยพลังงานบวกนะคะจะทําให้ก้าวข้ามทุกอย่างไปได้นะ,ะเรามาดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะนั่นแล้วสัญญาณแฮงแมนนะคะ The Devil แล้วก็สัญญาณ standing stone โ oh อ้โห ใช้พลังงานบวกนะพรมลิขิตมาแล้วดังนั้นอะไรที่ตัดสินมาแล้วพรมลิขิตมาแล้วนะคะคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่คู่ควรคุณจะได้พบเจอกับความยุติธรรมอะไรที่เป็นความท้าทายทั้งหมดขอให้คุณใจเย็นๆนะคะก้าวข้ามความท้าทายนั้นด้วยพลังงานบวกสัญญาณออกมาบอกเลยว่า อะไรที่มันเคยร้อนรนมันจะราบรื่นมากขึ้นมันจะสง,งบมากขึ้นคุณจะเอาอยู่ไม่ว่าความท้าทายนั้นจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะแล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีมากๆสิ่งที่คู่ควรและยุติธรรมสำหรับคุณนะคะพลังงานของความรัก สถานการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามาทา้าทายความรักที่คุณต้องก้าวข้ามไปด้วยกันจะยิ่งทำให้คุณตกลุมรักกันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะคุณจะรักกันมากขึ้นเมื่อคุณผ่านสถานการณ์นั้นไปด้วยกันเหมือนต้องช่วยกันแล้วก็ต้องฝ่าฟันเรื่องราวนั้นไปด้วยกันแก้ไขไปด้วยกันนะคะคุณจะยิ่งรักกันมากขึ้นว้าวทีนี้ เรามาดูกันต่อว่าแล้วโรแมนต์แซงเจลอยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกบ้างถ้าหากเป็นคู่กันบอกเลยว่าให้ให้ใจเย็นเย็นให้จับเขาคุยกัน อะไรที่เป็นเรื่องราวที่ติดค้างในหัวใจของคุณทั้งคู่นะคะหาเวลาคุยกันความร่วมมือกันสำคัญมากๆนะคะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่เลยทุกอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนจะเป็นบททดสอบให้เราเสมอนะคะมันจะมีผลทั้งทางบวกและทางลบถ้าเกิดเราหยิบทางบวกขึ้นมา ใช้โอกาสนั้นในการพิสูจน์ความรักพิสูจน์ความจริงใจนะคะคุณจะพบเจอผลลัพธ์ที่ดีมากๆเป็นช่วงเวลาเหมือนเยียวยาความรักนะคะถ้าหากเป็นคนโสดนะถ้าใบนี้ขึ้นมาผู้อ่านมักจะมองเห็นว่ามันจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้พบเจอใครคนหนึ่งแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะโอ้โหแล้วคุณปลอดภัยที่จะรักขอให้คุณมั่นใจว่า คุณเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับความรักเข้ามาในชีวิตได้นะคะโอ้โ oh, ห engagement จะเกิดการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะออกมายืนยันว่าเมื่อก้าวข้ามทุกสถานการณ์ได้นะคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะไปถึงการมั่นหมายการยกระดับความจริงจังของความสัมพันธ์สเตตัสสถาน,นะนะคะรับกันมากขึ้นนะ ก็โหรีทรดมีช่วงเวลาที่สําคัญนะคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องมาคุยกันใช้เวลาด้วยกันจับเขาคุยกันเลยนะคะคุยกันว่าเรารักกันหาหนทางทุกอย่างเพื่อทำความเข้าใจนะคะความสัมพันธ์เกิดจากความเข้าใจเกิดจากการบริหารจัดการที่ทำให้รู้ว่ารักกันอยู่เสมอห่วงใยกันรักกันนะ เรามาดูข้อความจาก l ร์ e r Circle นะคะอยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้างมาแล้วเป็นข้อความนะคะให้ปิดตาแล้วก็บอกกับตัวเองว่าคุณนี่แหละที่เหมาะสมจะได้รับความรักที่ดีเยี่ยมและมีความสุขมากที่สุดพร้อมกับอนุญ,ญาตให้ตัวเองได้เปิดรับความรักเข้ามาในชีวิตนะคะ สัญญาณคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสกับพลังของความรักนั่นเองขอใีกไปมาแล้ว my b e l i e คุณจะได้พบเจอสุดที่รักนะคะแม้ว่ากายจะห่างกันแต่ตอนนี้จิตวิญญาของคุณเนี่ยเหมือนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วดังนั้นระยะเวลาระยะทางนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งคุณได้จะมีแรงดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้มาลงเอยกันนะคะสุดที่รักวาวเลยทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะผู้อ่านก็อยากจะขอข้อความความรักจากคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะคู่ของชาวราศีพิจิกนะคะขอข้อความที่เขาอยากบอกคุณ3าข้อความนะ ข้อความแรกนะคะโอ้โ oh, ห this is my loyal heart for you นี่คือความรักที่ซื่อสัตย์ของเขาที่มีให้คุณนะเขามีความรักต่อคุณคนเดียวนะคะซื่อสัตย์ต่อคุณอะไรอย่างนี้เลยพลังดีมากข้อความที่สองนะคะ you are my sunshine ว้าวคุณคือแสงอาทิตย์ที่สดใสของเขานั่นเองนะคะคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขานะ ข้อความที่3มนะคะ I miss you like crazy ว้าวเขาคิดถึงคุณมากเลยแทบคลั่งเลยนะคะคิดถึงคุณมากผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์รักษาสุขภาพด้วยนะคะปลอดภัยและปลอดโรคแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ